ตอนนี้เราออกจากอุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับ ให้ดูบรรยากาศด้านข้าง สวยมาก ก็คือเดี๋ยวจะให้ดูเส้นทางของการเดินทางจากอุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับ เอ่อ ออกมาว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้จะเป็นถนนสายหลักที่จะเข้าในเมืองสุราษฎร์ธานีนะฮะ ก็คือให้ดูบรรยากาศในระหว่างการเดินทาง เล็กน้อยนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณแปดโมงเช้านะ คือตอนเช้าก็จะยังมีหมอกปกคลุมอยู่พอสมควรนะครับ จะหมอกจะหมดไปช่วงสายๆนั่นแหละ เนอะฝั่งด้านนี้ก็คือหมอกหนามาก <laughs> หมอกเยอะมาก ดู อ่าเดี๋ยวรถรถใหญ่มาเดี๋ยวเราต้องหลบข้างทางก่อนนะ ถนนมันเล็ก รถพ่วงมาทุกคน <laughs> สวยมากเลยฝั่งเนี้ย เดี๋ยวรถพ่วงมา โอเค รถพ่วงไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ ให้ดูฝั่งนี้ คือแบบว่า อันนี้มันจะเป็นแบบภูเขา ในระหว่างการเดินทางตรงนี้ นอกจากว่า เอ่อ จะมีภูเขาตรงนี้แล้วเนี่ย ข้างด้านหน้านี้ก็ยังมีอีกนะ มันมีเป็นหมู่บ้านเนี่ย แต่ละหมู่บ้านก็จะมีเขาเป็นของตัวเอง <laughs> เฮ้ย นี่ไงเขื่อนรัชประภา เดี๋ยวเราจะขับไปเขื่อนรัชประภานะครับ ซึ่ง เอ่อ อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูแบบไปจนถึง จุดที่เรา แวะพักนะครับ ก็ให้ดูแบบคร่าวๆนะว่าบรรยากาศตอนเช้าจาก อุทยานแห่งชาติเขาสกเนี่ย เส้นทางเข้ากรุงเทพ เออไม่ใช่เข้ากรุงเทพสิ <laughs> จะขับมอเตอร์ไซค์เข้ากรุงเทพเลยเหรอ เส้นทางจาก เขาสกนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาสกไปจนถึง เมืองสุราษฎร์ธานี จะเป็นอย่างโอ้โหรถใหญ่ รถใหญ่เขาแบบขับแต่โอ้ มาอีกแล้วเดี๋ยวมาอีกแล้วมาเลยฮะดูอีกรอบโอ้ อีกคันอีกคันโอ้ <laughs> มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหมมาอีก มาอีกคันอีกคันเออนั่น <laughs> เออเนี่ยมาอีกแล้วโอ้โห พี่โอ้โห โอ้ยคาราวานคาราวานเขามาเขามาเป็นคาราวานจ้า โอ้หมดแล้วหมดแล้ว เออ อุ้ยตรงนี้ก็มีหมอก เดี๋ยวแบบ ขับไปเรื่อยๆนะเส้นนี้ก็สวยทั้งเส้นนะพูดจริงๆแล้วอะ เพราะว่า เอ้ายังไม่หมดอีกเหรอ คือมันสวยทั้งเส้นเพราะว่า เอ่อมีภูเขานะครับเป็นภูเขาตลอดเส้นทางก็เลยทำให้ มันเป็นธรรมชาติแล้วก็เจอหมอกได้ตลอดเส้นทางครับ โอ้ โอ้ยังไม่หมดเลย ขับตามกันไปเรื่อยๆเนี่ยมาเรื่อยๆแล้วอุ้ยนี่นี่ตรงนี้ก็สวยน่ารักเอเป็นแบบเขาเล็กๆนะครับเขาแบบ <laughs> ย่อมๆ โอ้ยถ้ามีบ้านอยู่ติดอย่างนี้แต่ไม่เอาติดติดจัดนะเอาแบบว่าอยู่ระยะหนึ่งที่สามารถมองเห็นได้ โอ้ อันนี้ก็ เดี๋ยวพาแบบ ขับไปเรื่อยๆ ขับดูบรรยากาศทุกคนขับดูบรรยากาศ กินลมชมวิว เนี่ยชอบขับรถตอนเช้ากับตอนค่ำนะครับ <laughs> ตอนกลางวันเนี่ยไม่ไหวมันร้อน แต่ว่าตอนเช้าแดดลมมันจะเย็นแล้วก็ตอนตอนเย็นเนี่ยแบบแดดอ่อนๆอะไรเงี้ยก็จะแบบสบายๆขับชิลมาก โอเค ตรงนี้น่าจะอาจจะยังไม่ค่อยมี ภูเขาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีด้านหน้านะครับ ตอนนี้เราขับมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ด้านหน้าก็จะเริ่มมีแบบว่าภูเขามีหมอกนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ คือ <laughs> ก็คือขับขับรถไปเป็นเพื่อนกันนะเพราะว่าขับรถคนเดียว <laughs> เป็นแบบละ เป็น ร้อยร้อยโลก็เหงา เปิดฟังเพลงร้องเพลงเมื่อวานวันนี้เจ็บคอมากงงว่าแบบเฮ้ยทำไมเจ็บคอจังเลยสรุปคือเมื่อวานอ่ะเอ่อฟังเพลงร้องเพลงแล้วก็ร้องตะโกนคือแบบขับรถจากแบบนู่นมาประมาณเกือบสองร้อยโลนะก็ตะโกนร้อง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 คนเดียวในหมวกกันน็อก เพราะแบบวันนี้เอ๊ะทำไมมันเจ็บเจ็บคอแบบอ๋อรู้แล้ว ร้องเพลงแบบว่า โวยวายโวยวาย มันแบบ มันชิลมากเลยเวลาได้ออกมาเที่ยวเนี่ยมันเหมือนชีวิตอิสระมาก คือแบบได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้ใช้แบบชีวิตที่ <laughs> ไม่ไม่เสียเปล่าเราแบบความรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปทุกนาทีเนาะเราก็ได้ใช้ทุกนาทีของเราอะอย่างมีคุณค่าแล้วก็ทำให้ ตัวเองมีความสุข มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตประมาณนี้เราก็โอเคแล้ว ถือว่าได้ไปแบบเที่ยวท่องเที่ยวแต่ละจุดแต่ละที่ของที่ต่างๆได้เห็น สถานที่ใหม่ๆได้เห็นประสบการณ์ได้เห็นผู้คนได้พูดคุยกับคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยเราก็ว่ามันก็มีความสุขแล้วสำหรับ คนเราอะเนาะ นี่ สวยมากเลยอะ ไม่รู้ว่าแบบ คือเขาบอกว่าถ้ามาหน้าหนาวอ่ะช่วงประมาณปลายปีพฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ยเอ่อช่วงนั้นก็ หมอกก็จะเยอะกว่านี้ซึ่ง เราไม่แน่ใจว่าเราจะได้มาช่วงหน้านั้นหรือเปล่าแต่ว่าเราคาดว่า จะมาอุทยานแห่งชาติเขาสกนี้อีกหนึ่งครั้งอีกสักครั้งหนึ่งอะนะเราจะแบบมาให้ ช่วงอื่นๆตอนนี้เรามาช่วงหน้าฝนเดี๋ยวครั้งถัดไปเราจะมาช่วงหน้าหนาวก็คือช่วงปลายปี แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้หนาวเท่าไหร่นะ เพราะว่าภาคใต้เขาฝนเยอะ ฝนเยอะแล้วก็ร้อนนะโอ้ด้านนู้นก็มีหมอก เนี่ย บรรยากาศก็จะแบบ feel เนี้ยภูเขา ป่าป่า ป่าต้นปาล์มป่ายางอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะมีป่าเยอะนะครับ โอ้โห มันจะถึงเอ่อ คาเฟ่ที่เรา อยากแวะหรือยังนะ <laughs> เดี๋ยวแบบไปนั่งกินกาแฟกันสักนิดนึงนะเพราะว่าเรา หาคาเฟอีนเข้าเส้นเลือดก่อนนะเราจะได้แบบขับรถด้วยความ ตื่นเต้นกระปรี้กระเปร่า ระวังช้างป่า ช้างป่าไม่เจอเจอแต่หมา <laughs> หมาเยอะ หรือเราเรียกว่ากวางเอ๋ง ว้าว วู้ตรงนู้นแบบ หมอกเยอะคือบ้านอยู่คือแบบ ตั้งแต่ไปเที่ยวมารู้สึกว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะ เป็นคนที่มีบุญนะ <laughs> เป็นมีบุญบุญบารมี ยิ่งใหญ่มากแบบเนี่ยได้อยู่กับป่าอย่างเงี้ยอยู่กับป่าอยู่กับเขาอยู่กับลำธารอยู่กับแม่น้ำอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบ เหมือนเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตอุ๊ยอันนี้เป็นคาเฟ่เหรอวู้ด้านบนนู้นก็เป็นคาเฟ่นะทุกคน แต่ว่าไปก่อน เขาอยู่สูงเกิน คาเฟ่ คาเฟ่เขาสูงเกินอุ้ยด้านนู้นสวย เดี๋ยวขอแบบ คือ <laughs> ขับฟิวกินลมชมวิวเกิน ขับเร็วสามสิบสี่สิบอย่างนี้เมื่อไหร่จะถึง <laughs> ขนาดขนาดขับอุ้ยโอ้ อันนั้นภูเขาเหรอ เฮ้ยทุกคน อันนั้นมันภูเขาเหรอ โห เราเราเข้าใจ เรานึกว่ามันไม่ใช่ภูเขานั่นน่ะ เห็นปะ มัน feel เหมือนแบบ นึกว่าเอ้ยอะไรลอยอยู่ข้างบนเพราะว่ามันเป็นภูเขาแล้วก็มีหมอกบังเห็นไหมด้านบนนั่นน่ะ เฮ้ย โอ้ตกใจหมดเลยอ่ะคือแบบเฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนนึกว่านึกว่า ยู เอฟ โอ โอ้นี่หมอกหมดเลยนะ หมอกบังภูเขาทั้งภูเขาเลยอ่ะเนี่ยไม่เห็นแล้วน่ะ โอ้ เฮ้ยมันแต่มันใช่ภูเขาจริงเหรอ มันอยู่ข้างบนเลยนะ นู่นเลยนะเมื่อกี้เห็นปะ เนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ยแต่มันอยู่สูงมากเลยมันไม่ใช่มั้งเมื่อกี้ <laughs> ใช่เหรอ เนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ย ยู เอฟ โอ หรือเปล่าเมื่อกี้อะ <laughs> ถ่ายติดปะนะ น่าจะติดนะ คือมันเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบท้องฟ้าแล้วก็ขึ้นไปข้างบนก็อันนี้อ๋อนี่ไง เนี่ยอยู่ข้างหลัง แต่นึกว่า ยู เอฟ โอ โหหมอกเยอะมากทุกคนดูภูเขาสูงมากพอภูเขาสูงปุ๊บเนี่ย พอภูเขาสูงปุ๊บ แล้วแบบเมฆหมอกมันบังอ่ะ แหมนึกว่าจะได้ออกข่าวแล้วว่า ยู เอฟ โอ <laughs> นึกว่านึกว่านักข่าวจะเอาคลิปไปออกอ่าทีวีจะได้ดังกับเขาบ้างเหรอ อุ้ยตรงนี้แบบอุ้ยหมอกเยอะมาก มันคือที่ไหนอะ มันคือจุดอะไรเราเราต้องหยุดถ่ายรูปแล้วล่ะไม่ไม่ได้แล้วล่ะตรงเนี้ย หาถ่ายรูปก่อน โอ้ทุกคนแบบมันสูงมากเลยนะ คือเขาสูงแล้วก็มีแบบหมอกบังเนี่ยข้างหน้าคือหมอกนะเพราะว่าเราขับมาเห็นแค่ปลายยอดตรงนู้นนะที่แรกอ่ะ อู้แต่สวยมากเลยนะวิวตรงเนี้ย มันเป็นแบบ หมอกเยอะๆ โอ้ทุกคน มุมนี้สวยมาก ดูสิ โอ้โห มันก็จะเกินไปไหม มันจะเกินไปไหม วิวอะ วิวร้อยล้านมากเลย โอ้ สวยจริงอะตรงเนี้ย <laughs> โอ้ยถ้ามีถ้ามีที่พักแล้วก็นั่งดูตรงนี้นะวิวจะดีมากเลยนะทำคาเฟ่ทำอะไรอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ย เนี่ย คือตอนนี้ก็เนี่ยฝั่งด้านนี้เขาก็เหมือนจะมีมีบ้านอะไรอยู่แต่ว่าอาจจะแบบ ไม่ได้ทำอะไรจริงจังเนาะแต่สวยมากเลยไปไปต่อดีกว่าไปต่อดีกว่า ตอนนี้ก็ขับมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ บรรยากาศของการขับรถ เข้าเมืองนะครับ อุ้ย มุมนี้ก็สวย นี่ถ่ายตรงป้ายนี้เลยดีกว่าทุกคน เนี่ย ฉากหลังเป็นแบบ ภูเขามีหมอกมีเมฆอะไรเงี้ยนะ นี่ไง อ่า เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้กันโอ้เขื่อนรัชประภาอีกสี่สิบแปดกิโลเลยเหรอ ทำไมไกลจัง ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ อู้สวยมาก ตึ๊ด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 เอาด้านนี้ก็สวย เอาด้านนี้ด้านหน้าก็สวย ด้านข้างก็สวย ด้านหลังก็สวย สวยสามร้อยหกสิบองศา <laughs> โอ้ คนแถวนี้ก็สุขภาพ โอ้ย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  โอ้ อันนี้เป็นตึกหินใหญ่เลยอะ เป็นแบบ ตึกหิน เขาหิน ใหญ่ๆสูงๆเลยทุกคน เวอร์มากเลยอะ <laughs> อุ้ยร้านกาแฟอันนี้นี่ดูแบบ ดูไฮมากเลย ไฮ <laughs> โอ้ โหด้านนี้ก็ สุดยอด แค่แค่ได้ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาดูภูเขานี่ก็ คุ้มแล้ว <laughs> คุ้มค่าแล้วได้ขับรถมาดูเอ่อ วิว วิวภูเขาวิวอะไรเงี้ย นี่ อันนี้คือเรากำลังข้ามสะพานนะครับ เดี๋ยวเรา จะเดินทางต่อ เดินทางไปเรื่อยๆอย่าๆโอ้ยแม่น้ำ โอ้ สุดยอดสุดยอด งามหลายงามหลาย ถ้าแบบ ยิ่งตรงเขื่อนรัชประภาก็สวยนะแต่ว่า เรามาคนเดียวว่าการล่องเรือก็ยากนิดนึงอะนะ แต่ว่ามันอาจจะแบบ ไปหาเกาะหาเกาะหาแปะกับคนอื่นเขาได้อะแต่มันก็จะไม่สนุกไง ไปแปะกับเขาอะ <laughs> ก็เกรงใจเขาอะไรเงี้ย อาจจะแบบ ไปแค่สันเขื่อนพอละ <laughs> ไปอยู่สันเขื่อนมาละ อุ้ย ด้านนี้ น่าจะ ประมาณนี้นะทุกคนที่แบบ ถ่ายบรรยากาศให้ดูอ่ะ มันเยอะ มันก็ได้ตลอดทางอ่ะ อยากจะบอกคนที่เอารถมอเตอร์ไซค์มานะว่า <laughs> ถนน ถนนแบบตลอดเส้นทางมันจะเป็นถนนที่ ขรุขระนิดนึงนะแบบเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะพอสมควรนะถ้าใครบอกว่าขับรถ มือไม่แข็งหรือว่าขับรถไม่ไม่แข็งไม่เก่งอะไรเงี้ยอาจจะมาช้าๆนะเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นแบบ คือมันจะเป็นถนนดีสลับกับถนนถนนที่แบบเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นถนนแบบ ขรุขระเลยอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย เหมือน เหมือนถนนเหมือนหินมันหลุดไปแล้วอ่ะ เหมือนพวก เอ่อ ยางมะตอยมันหลุดอ่ะมันเหลือแต่หินอ่ะ แล้วมันก็เป็นหลุมหลุมเนี่ยหลุมเต็มเลย เป็นอย่างนี้ไปตลอดเส้นทางเลย ฉะนั้นก็คือ ขับช้าๆเอ่อ feel กินลมชมวิวนะอย่าขับเร็ว นี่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 หลุม หลุมใหญ่เชียว เดี๋ยวรอให้เขาสร้างถนนใหม่ก่อน <laughs> เนี่ยมันจะแบบมันจะเป็นระยะระยะของมันนะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นประมาณนี้คือไม่ได้เสียทั้งถนนไงเนี่ยมันจะเป็นแค่ช่วงเนี้ย เนี่ยพอไปข้างหน้าเห็นไหม ไปข้างหน้านี่ก็ดีละ เนี่ยอ่ะเนี่ยถนนดีเหมือนเดิมแล้วแล้วก็เดี๋ยวแบบไปอีกระยะหนึ่งก็จะมีถนนที่แบบ พังๆหน่อยแล้วก็ สลับกับถนนดีอะไรเงี้ยไปตลอดทางนะครับ เออคาเฟ่ที่เราจะไป <laughs> ถึงหรือยังหรือว่าเราเลยแล้วอ่ะ <laughs> เออจะได้ไปพักชาร์จแบต เอ่อกล้องซะหน่อย แบตเตอรี่อ่อนแรงแล้วเนี่ย เหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วแบตเตอรี่อ่ะ วู้สวย เย้ วู้ Sunny on Tour สวัสดีครับสวัสดีครับ Sunny on Tour นะครับ Sunny on Tour นะครับ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ครับ Sunny on Tour ครับ ของบางหมาน ไปเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ก่อนนะ